นอนไปสามชั่วโมงค่ะวันนี้ยอดมาก ตัวสั่นไปหมดเลยคนเยอะ คนมาเยอะโคตร สวัสดีค่ะ เจนโซลาโซลาค่ะ วันนี้ก็อยู่ที่งานเจนเซตันไซวิ่งเดี๋ยวใส่กัน วันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เป็นงานเซตันครั้งแรกของหนูค่ะ ก็ขอบคุณแฟนคลับนะคะที่มาให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณนะคะ ก็วันนี้จะมีโชว์พิเศษมากมายเลยค่ะ เตรียมมาแบบจัดหนักจัดเต็มแบบว่าหนูซ้อมมาหลายวันเลยค่ะ ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็มี special guest ค่ะ ไอดอลวงต่างๆ มากมาย big ๆเลย เออ วันนี้ก็ความพิเศษเยอะแน่นอนค่ะ จะเป็นยังไง ไปดูกัน
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุท ธัสสะ
คนเยอะมากเลยค่ะตื่นเต้นมากหนูมี สคริปต์ด้วยโห เพียบเลย เป็นสคริปต์ค่ะ เพราะว่าเป็นคนขี้ลืมมากก็เลยต้องจดไว้เครียดมากตอนนี้มือสั่นเลยอ่ะ ตัวสั่นด้วย เจ้าเขาเจ้าเขาอันนี้เจ้าเขา สู้ๆ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณ โซลาโซลาแล้วก็พี่ๆที่ให้โอกาสมาถึงตรงนี้ วันนี้เป็นวันที่ happy มากๆ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ช่วย โดนต้มจนต้มจนเปื่อย ให้เต้นคนเดียวเลย เพลงสุดท้ายเขาแกล้งให้เต้นคนเดียวเลย อุ้ยมันมันชิกิกี่โมงนะ
เราอยู่หลังชิกิ สองทุ่ม
โย
สุดยอดมากกับงานเซตันพิเศษ
ใช่
คนมาเยอะโคตร
คนมาเยอะสุดๆเลยวันนี้คนมาเยอะมาก
เดี๋ยวเราไปหา
ตื่นเต้นมาก ขอบคุณคาปูชิโน่ที่ทำให้เราสู้ในวันนี้ นอนไปสามชั่วโมงค่ะวันนี้สุดยอดมาก ตัวสั่นไปหมดเลยคนเยอะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ต่อไปเราก็จะไปนอนกันดีกว่าค่ะไปไม่ใช่ก็จะไปที่บูธนะคะ มีกิจกรรมมากมายนะคะ วันนี้ประมาณ เสร็จตีสองค่ะวันนี้เราเล่นเราเล่น สองทุ่มพอ
ค่ะก็ปีนี้นะคะ วันเกิดเจนก็ขอให้เจนมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็คิดสิ่งใดสมปรารถนานะ แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ทั้งปีนี้มีแต่ความสุขเลยนะคะ ขอให้เป็นที่รักของทุกคน แล้วก็ขอให้มีแฟนคลับแบบเยอะๆๆๆขึ้นไปอีกเรื่อยๆเลย
เย่หนูขอให้พี่เจนมีความสุขมากๆ แล้วก็พี่เจนเป็นคนที่ใส่ใจคนรอบข้างแบบมากๆ ก็ขอให้พี่เจนเจอแต่คนน่ารักน่ารักแล้วก็คนที่รักและเอ็นดูพี่เจนเยอะๆนะคะ
ก็ขอให้พี่เจมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็มีความสุขเยอะๆ แล้วก็มีไม่มีขอเอาใหม่ได้ไหม <laughs> ขอให้พี่เจมีสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วย แล้วก็ร่างกายกล้ามเนื้อกระดูกกระเดี่ยวทุกอย่างดี ดีแข็งแรง
Happy birthday to พี่เจนค่ะ
วันเกิดปีนี้ของพี่เจนนะคะ ก็ขอให้พี่เจนนะคะ มีความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรงนะคะ เป็นพี่สาวที่น่ารักน่ารักแบบนี้ไปเรื่อยๆเลย
ก็ปีนี้นะคะก็ขอให้พี่เจนมีความสุขมากๆเนาะทำอะไรก็ราบรื่นพบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตนะคะ ก็ขอให้เจอพวกเราไปอีกนานๆนะคะพี่เจนสู้ๆนะคะพี่เจน
สุขสันต์วันเกิดพี่เจน พี่เจนนะคะ สีน้ำเงินแห่งวงโซราโซรานะคะเป็นคนที่น่ารักแล้วก็สวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นคนจิตใจดีนะคะ ก็ขอให้พี่เจนนะคะ มีความสุขมากๆเลยนะคะ แล้วก็สวยน่ารักแบบนี้ตลอดไปเลยนะคะ รวยๆเฮงๆนะคะ
ค่ะก็ขอให้พี่เจนนะ อยู่เป็น เออเป็นพี่สาวที่น่ารักกับหนู แบบว่าเป็นที่คุยได้ทุกเรื่องอยู่กับหนูตลอดไปเลยนะคะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงทำอะไรก็ ปังๆไปเลยนะคะ
Happy birthday to you oh happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday day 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 to you.
เย้จบไปแล้วนะคะกับงานเจนเซตันไซค่ะ ดีใจมากๆ วันนี้คนมาหาเยอะมากๆ ขอบคุณทุกคนที่มาหานะคะรักทุกคนค่ะ ขอบคุณที่สนับสนุนพวกเรานะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะคะ ที่ช่องทาง Catsolute ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย